ครับวันนี้ก็เป็นการแข่งขัน เรียกได้ว่า race แรกสำหรับผม ในการลงทำการแข่งขันในรุ่น Moto3 ครับครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ ผมก็รู้สึกอย่างแรกก็คือว่าหนึ่งเลยนักแข่งที่มีความแข็งแกร่งมากครับในรุ่น Moto3 แล้วก็นักแข่ง ในรายการ Moto3 ก็มีข้อผิดพลาดน้อยมากครับคือรายละเอียดทุกจุดจะไม่มีความผิดพลาดครับแล้วก็ เราก็จะเก็บข้อผิดพลาดจากวันนี้ครับไปพัฒนาตัวเองต่อไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ ในที่ผมโดน long lap ครับตอนที่โดน long lap ก็คือเราได้หลุด track limit ครับไป4รอบเราก็ทำให้เราเลยโดน long lap ครับโดน long lap ไป1รอบแต่ว่าเราก็ไม่ย่อท้อครับแล้วก็พยายามไล่ไล่ไล่ต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่า จะถึงเส้นชัยครับ ยินดีเลยครับกับแฟนๆครับที่มาหรือว่ามาขอถ่ายรูปมาพูดคุยครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะครับแล้วก็แฟนๆชาวยามาฮ่าทุกท่านนะครับแล้วก็แฟนๆชาวมอเตอร์สปอร์ตนะครับที่ส่งกำลังใจเชียร์ผมในวันนี้ครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ครับ PTT Lubricants ครับแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยครับที่มอบโอกาสดีๆให้กับผมได้ลงทำการแข่งขันในรุ่น Moto3 ในรายการ MotoGP ครับในสนามนี้ครับ ThaiGP ครับ ก็ ในใจก็อยากแข่งเต็มซีซั่นครับแต่ว่า ผมคิดว่าเราก็ต้องพัฒนาฝีมือตัวเองไปด้วยเพื่อที่คนนี้ให้โอกาสหรือว่าสปอนเซอร์ทุกท่านอาจจะเห็น โอกาสหรือว่าให้โอกาสลงทำการแข่งขันใน full season ครับ
ท้ายกับอันดับที่ได้
วันนี้ผมก็ happy มากๆครับสำหรับ ลำดับที่ได้แล้วก็คือผมหวังไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า เราต้องการขี่จบครับแล้วก็ หนึ่งเลยก็ คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากสนามขี่ให้มากรอบที่สุดครับแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากนักแข่ง Moto3 ครับในรายการ MotoGP ให้มากที่สุดครับเพราะว่าเขาขี่มาด้วยน่าจะด้วยหลายรายการครับแล้วก็ด้วยหลายสนามที่เขาไปเจอมาผมก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเขามาพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับ ก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะกลับมาขี่ในรุ่น Moto3 อีกครั้งครับ สำหรับปีหน้าครับผม